กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงนี้สำหรับการปิดตลาดในวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมกันบ้างครับ ล่าสุดเซ็ตอินเด็กซ์ไทยวันนี้นะครับยังคงเห็นสัญญาณการปิดลบ แต่ว่าลบเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นจากช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาครับระดับดัชนีวันนี้ลงมา ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุดครับยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดแปดสอง จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายวันนี้เฉียด ห้าหมื่น ล้านจริงๆครับ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ ล้านบาทครับขยับมาดูที่ห้าอันดับหลักทรัพย์กันบ้างครับวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงแรงของปตทนะครับล่าสุดปิดกระดานวันนี้ลงไป สิบเก้า บาท ราคาหน้ากระดาน สามร้อยหกสิบสี่ บาท True นะครับปรับบวก สี่สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ส่วนปตทสผครับวันนี้ปรับลดลง ห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ เอส ซี บี วันนี้ปรับบวกขึ้นมา หนึ่ง บาทยืน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์และเมืองไทยลีสซิ่งวันนี้ปรับบวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ปิดตลาดล่าสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ครับ ขยับมาดูกันสำหรับภาพรวมการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับวางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีภาพตลาดยังคงแกว่งอยู่แบบนี้เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองครับคุณสุกิจอุดมศิริกุลครับสวัสดีครับคุณสุกิจครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ภาพยังคงแกว่งออกข้างเหมือนเดิมเหมือนที่มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ
ครับ เอ่อแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเรียนว่าน้ำหนักของของตลาดเนี่ยก็คงจะถูกกดจากเรื่องของหุ้นพลังงานเนี่ยมากเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับเราดูการลดลงประมาณสักสี่ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของหุ้นใหญ่
ครับ
หุ้นอันดับหนึ่งอย่างปตท.อย่างนี้นะฮะก็ต้องเรียกว่าวันนี้ก็ทำให้ตลาดภาพตลาดอาจจะดู เอ่อแย่เกินจริงนิดนึงถ้าเราจะมอง
ครับ
ในแง่ของตัวแทนของภาพตลาดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่า sector อื่นๆก็มีการปรับขึ้นมานะครับ
อืม ครับ ฉะนั้นถือว่าวันนี้หุ้นพลังงานค่อนข้างจะเป็นตัวที่ค่อนข้างกดดัชนีลงพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นผลมาจากการประกาศครั้งล่าสุดของ โอเปก ไหมครับ
ก็คงเป็นผลต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนนะการประกาศของ โอเปก ก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับลงอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
นะครับจากที่ระดับประมาณเอ่อน่าจะคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้นะฮะน่าจะอยู่ได้สักประมาณแปดสิบเหรียญนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าลงมาแถวๆหกสิบเหรียญกว่าๆหกสิบแปดเหรียญนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่า ทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ย ก็ต้องมีการปรับสมดุลราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้ถือว่าลงมาต่ำสุดส่งผลให้ตลาดหุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของพลังงานในบ้านเราจะเปลี่ยนมุมมองไปด้วยไหมครับสำหรับความน่าสนใจหรือว่าต้องรอในเรื่องของการปรับมูลค่าลงมาก่อนฮะ
ผมคิดว่ามองจากสถานการณ์ราคาน้ำมันตรงนี้เนี่ยก็คงต้องยอมรับแล้วแหละว่า
ครับ
คงจะต้องมีการปรับประมาณการ ราคาน้ำมันที่เหมาะสมนะฮะหรือว่าสมมติฐานราคาน้ำมันเนี่ย
ครับ
ในปีหน้านะฮะปีนี้คงไม่ไม่น่าจะมีผลอะไรมากนักนะคงเป็นในปีหน้ามากกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ปีหน้าเนี่ยอย่างอย่างของเราเองเราก็ยังคาดราคาน้ำมันดูไบเอาไว้ที่ประมาณสักเก้าสิบห้าเหรียญ
ครับ
ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ราคาในสปอตก็ต่ำกว่า ราคาที่คาดเอาไว้เนี่ยพอสมควรแล้วแนวโน้มก็คงจะต้องมีการปรับลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับประมาณการลงนะของหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
อืม ครับ คุณสุกิจครับ ถ้ามอง long term แบบนี้ ปตท หรือแม้แต่หุ้นในกลุ่มพลังงานอื่นๆ ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ไหมครับ
คงต้องแยกกันเป็น รายธุรกิจนะครับ
ครับ
ผมยังมองว่าปตท.ยังเป็น คือต้องบอกก่อนว่าผลกระทบของราคาน้ำมันเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นลบหมดนะฮะกับทุกบริษัท
ครับ ครับ
แต่ว่า จะไม่เท่ากัน
อืม
นะครับอย่างปตท.เนี่ย ผลลบเพราะว่ามีบริษัทลูกๆนะครับทำธุรกิจแต่ว่าในด้านบวกเองก็คือด้านที่ปตท.จะได้รับเองก็คือในเรื่องของ
ครับ
การปฏิรูปราคาพลังงานซึ่งตรงนั้นเราก็พูดผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังมองว่ายังเป็น ผลบวกอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีการปรับสมมติฐานราคาน้ำมันลงผลประกอบการปตท.อาจจะลงในระยะสั้นแต่ว่า
ครับ
ภาพในเรื่องของมูลค่าหุ้นเนี่ยก็จะได้รับส่วนที่เติมเข้ามาจากเรื่องของภาระของการสนับสนุนราคาแก๊สซึ่งจะกลับเข้ามาเป็นบวกแทน
ครับ ครับ
นะครับมันโดยรวมๆแล้วปตท.เองก็ยังเรียกได้ว่ายังมีด้านบวกเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ส่วนปตท.สผ.เนี่ยก็คงจะมีผลกระทบโดยตรง
ครับ
นะครับแต่ว่า ผมดูจากราคาหุ้นนะฮะเราถ้าเราดูราคาหุ้นปตท.สผ.วันนี้เนี่ย ที่ราคาน้ำมันหกสิบแปดเหรียญเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูราคาน้ำมันที่หกสิบแปดเหรียญเมื่อปีศูนย์เก้าเนี่ย
ครับ ครับ
จะพบว่าราคาเนี่ยใกล้ๆกันละ นะใกล้ๆกัน
อืมสำหรับราคาหุ้นนะครับ
นะหุ้นใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้ามองในเชิงปัจจัยพื้นฐานก็คิดว่า
เทียบกัน ครับ
มูลค่าที่เหมาะสมของปตท.สผ.เนี่ยก็ยังน่าจะสูงกว่าราคาในกระดาน
อืม
น่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหุ้น
ครับ
นะก็คิดว่าในมุมของปตท.สผ.เนี่ยราคาหุ้น ผมเชื่อว่าดาวไซด์น้อยแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ ในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยอาจจะมองว่ายังมีความเสี่ยงเพราะว่า ผลจากราคาน้ำมันเนี่ยจะกระทบกับเรื่องของการขาดดุลขาดทุนจาก สิ่งที่เรียกว่าเป็นสต็อกนะฮะ
ครับ
ในไตรมาสสี่ซึ่งดูเร็วๆแล้วเนี่ยน่าจะขาดทุนมากกว่าไตรมาสที่สามเกือบเกือบสองเท่า
อืม ครับ
ความหมายคือ ผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ย ยังจะออกมาไม่ดีนะครับหุ้นในกลุ่มโรงกลั่น
ครับ
ก็ยังจะมองว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ ฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงในกลุ่มโรงกลั่นไปก่อน แล้วก็ดู
รอก่อนดีกว่า
ครับภาพระยะยาวในของมุมมองปตท.สผ.ยังถือว่าน่าสนใจเพราะว่าดาวไซด์ค่อนข้างเหลือน้อยพอสมควรนะครับ
ครับ
ครับ ส่วนภาพระยะยาวปตท.ก็ยังดูเหมือนว่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ
ได้ครับ สำหรับภาพกรอบในช่วงของการลงทุนในระยะสั้นช่วงนี้ คุณสุกิจประเมินยังไงบ้างครับ
ก็คงยังมีลักษณะที่เรียกว่า ผมอาจจะใช้ หนึ่งพันหกร้อย เป็นจุด เรียกว่าเป็นจุดวัดสำคัญแล้วกัน
ครับ
ดัชนีก็น่าจะอยู่ในแถวๆนี้แหละครับ หนึ่งพันหกร้อย จุดบวกลบนะครับ
ครับ บวกลบนะครับ ยังคงมอง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดไว้อยู่นะครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณสุกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เอาละครับ มุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองจากคุณสุกิจนะครับ ประเมินภาพของระดับดัชนีในช่วงนี้แน่นอนว่าน่าจะอยู่ในระดับบวกลบ หนึ่งพันหกร้อย จุดสำหรับการขึ้นไปทดสอบแน่นอนหลังจากนี้ ส่วนในหุ้นกลุ่มพลังงานวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการพูดคุยไปนะครับ แน่นอนว่าผลกระทบจากเรื่องของพลังงานสำหรับราคาตลาดโลกที่มีการปรับตัวลดลงส่งผลให้หุ้นในกลุ่มพลังงานอาจจะมีการปรับตัวลดลงในช่วงสั้น แต่ว่าประเมินไว้ความน่าสนใจอย่างที่บอกไปครับ ปตท.ถ้าในระยะยาวยังมีแรงบวกอยู่ฉะนั้นมุมมองของปตท.ยังคงน่าสนใจอยู่ ในขณะที่ปตท.สผ.หรือ พี ที ที อี พี วันนี้ที่เห็นสัญญาณการปรับลดลงแล้วก็ติดหนึ่งในห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุด ราคาถ้าไปเทียบเคียงกับช่วงในปี สองพันเก้า จะเริ่มเห็นราคาใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ฉะนั้นดาวไซด์การปรับลดลงจากนี้อาจจะยังไม่มาก ถ้าสามารถเข้าไปเริ่มทยอยซื้อสะสมอาจจะเริ่มเป็นจังหวะที่ดีครับ รวมไปถึงกลุ่มโรงกลั่นในช่วงนี้ที่ความชัดเจนยังคงค่อนข้างมีมากพอสมควรนะครับ รวมไปถึงความเสี่ยงด้วย อาจจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของกลุ่มโรงกลั่นไปก่อนครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจาก สอง บริษัทหลักทรัพย์ทั้งกสิกรไทยและเมย์แบงก์กิมเองที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ Stop Loss by Thanawan Panthachot และอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมอดิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ